ครับวันนี้ ผม ลงปลูกมะพร้าว 11 ต้นครับ จะเป็นมะพร้าวชำถุง ปีหนึ่ง ครับ ต้นประมาณ1.50 เมตร 2 เมตรครับ นี่ครับวิธีการปลูกมะพร้าวของผม ตัวนี้เป็นสระขุดปีที่2นะครับ ดิน ปีแรกดินยังไม่แน่น ผมก็เลยไปปลูกสังเกตดูหลุมนะครับ หลุมที่เราขุดไว้นะครับ เราจะเอาน้ำมาใส่ก่อน ประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าน้ำไม่แห้งแสดงว่าดินแน่นแล้วก็ดินอุ้มน้ำแล้วเจอฝนครับเห็นไหมครับ เนี่ย แสดงว่าปลูกยังไงก็ไม่ตาย ถ้าเรารดน้ำยังไงก็ไม่ตายครับ ไม่ต้องต่อท่อก็ได้ครับ นะครับ สังเกตดูนะครับ น้ำจะอุ้ม อันนี้ใส่น้ำประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว นะครับ วิธีการปลูกของผมก็ นะครับ ตัดถุง ตัดราก นี่เรามาตัดถุงนะครับ ตัดถุงแล้วก็ตัดรากขดออกให้มันหมดเหมือนต้นทุเรียนเลยครับ วิธีการปลูกเราจะเก็บไว้เฉพาะรากที่มันตั้งจะแทงลงดินนะครับ วิธีการสังเกตมะพร้าวน้ำหอม ผมได้ศึกษามาจากคนขายนะครับ เขาบอกว่าให้เอารากอ่อนนะครับ ที่เป็นปลายราก เนี่ยที่เป็นปลายรากขาวๆเลยครับ มาดมดูขยี้ครับขยี้ ดมดูถ้ามันเป็นมะพร้าวน้ำหอมแท้มันจะมีกลิ่นใบเตยอ่อนๆครับ ใช้ได้เฉพาะรากอ่อนที่เป็นสีขาวนะครับ ปลายรากถ้าเป็นรากแก่ๆแบบ ออก น้ำตาลใช้ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นกลิ่นฉุนเลย มันจะพิสูจน์ไม่ได้ต้องเป็นรากอ่อนๆประมาณนี้ ครับ ดมดูมันจะเป็น กลิ่นใบเตย นิดๆครับ นี่ครับ น้ำนะครับจะขังอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแสดงว่าดินอุ้มน้ำแล้วดินตัวนี้แสดงว่าดินไม่แตก นี่ครับ ตัดรากครับ ตัดรากออกให้หมดก่อนลงหลุมนะครับ สำหรับวิธีการปลูกนะครับ เราก็จะปลูกเหมือนเดิมที่อยู่ในถุงก็คือว่า ปลูกให้กะลาพ้นนะครับกะลาพ้นจาก พื้นดินแล้วก็ ทำหลุมให้มันเป็นบุบๆนิดนึงแล้วก็ ตอนปลูกนะครับ เอียงต้นประมาณ 45 องศานะครับ เนี่ยครับ ลงดินเลย นี่ถุงก็จะเอียงนิดนึงนะครับ จากตั้งเราก็เอียงถุงนิดนึง ปลูกแล้วก็รดน้ำนะครับ กดแน่นๆทำให้มันเป็นหลุมนิดนึง นะครับทำให้มันเป็นหลุมนิดนึง เดี๋ยวผมจะรดน้ำให้ดูนะครับ นี่ครับทำเองถ่ายเองครับ ปลูกเสร็จนะครับรดน้ำลงไป นะครับ กดลงไปนิดนึง มันเป็นหลุมๆนิดนึง เวลาเรารดน้ำน้ำจะได้ขังครับ เนี่ยครับถ้าดินมันอยู่ตัวแล้ว ถ้าดินมันอยู่น้ำแล้วครับ น้ำมันจะขังแบบนี้น้ำจะไม่ลดนะครับ จะอยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง น้ำถึงจะลด ถ้าเกิดว่าเป็นดินบ่อที่เราขุดใหม่ครับ เราไม่ ปลูกเลยปีแรกดินตอนที่เขาขุดมามันยังไม่แน่น แล้วดินมันจะแตกแล้วเวลาเราลดน้ำอะครับ น้ำจะไม่อยู่ โคนมะพร้าวแล้วทีนี้ต้นมะพร้าวจะตาย เนี่ยครับ ถ้าเราปลูก 45 องศาแล้วต้นตั้งตรง แล้วต้นตั้งตรงแสดงว่า มะพร้าวเราติดนะครับ แต่ถ้าต้นยังนอนอยู่แสดงว่ามะพร้าวยังไม่ติด นี่ครับ จะเป็นแปลงปลูกหญ้าเนเปียด้วย เอาไว้สับให้ปลาครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเดือนหน้ามาอัปเดตครับ